mitsubishi CY สิบหก SL ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หยุดส่ายได้แต่ สวิตช์ของผมมันไม่อุ้มหยุดส่ายก็เลยต่อตรงมอเตอร์สายนะครับ โอเค มา test กันเบอร์หนึ่งสวิตช์เป็นของฮาตาริด้วย เบอร์หนึ่งครับ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง CY สิบหก SL ไม่ติดเพดานด้วย เป็นพัดลมโคจรเดี๋ยวเอามาตั้งเล่นพื้นกัน เบอร์สามนะสวิตช์สวิตช์เป็นฮาตารินะ นี่สวิตช์เดิมของมัน ให้มาอีกนิด อืมลืมไปข้างล่างเนี่ย ผมไอ้ข้อมอเตอร์ตรงเนี้ย อันบนของอันเนี่ยผมเปลี่ยนมาใหม่ครับเป็นของรุ่นใหม่ จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นรุ่นแบบอันนั้นครับผม นี่ของเดิมมันนะ เบอร์สาม แรงใช้ได้ มิตซูเนี่ยลมแรงดีจริงๆ ของเขาดี แต่ก็แพงมากถ้าเป็นโคจรมิตซู ราคาถือว่าสูง เบอร์สามแล้วแต่สวิตช์ฮันตารินะ นี่นะครับ ปิด เดี๋ยวนะครับผม